อมีถอฝอ ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน ในวันนี้อาตมาอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายมาสร้างบารมีด้วยการอุทิศชีวิตตัวเองเนี่ยเพื่อสาธารณะ สังคม นั่นก็คือตามรอยจิตของพระโพธิสัตว์ ในภาษาจีนจะมีคำอยู่สองคำว่าหุกซิมนะฮะ หุกก็แปลว่าพระพุทธเจ้าซิมแปลว่าใจ ผู้มีใจเป็นพระผู้มีพระอยู่ในใจเนี่ยนั่นก็คือผู้ที่มีจิตใจนับถือในองค์พระบรมศาสดามุ่งตรงต่อพระพุทธองค์ ผู้ที่มีจิตใจข้องเกี่ยวอยู่กับพระพุทธเจ้าผู้นั้นชื่อว่าพระโพธิสัตว์ นะไม่ว่าท่านจะอยู่ในทานศีลภาวนาหรือจะอยู่ในนิกายเถรวาทในมหายานก็ตาม ในวันนี้สังคมของเราเนี่ยญาติโยมทุกท่านอาตมาอยากจะบอกว่าสังคมของเราขาดคนที่มีจิตอาสา ถ้าเรามีจิตใจซาบซึ้งในพระบรมศาสดาเจ้า มันศึกษาปฏิบัติธรรมนะฮะเราจะเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าและเราจะพ้นทุกข์ได้ ทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนแต่มีกรรมที่ลิขิตมาเป็นของตัวเอง แล้วก็แต่ละคนนั้นก็ล้วนแต่ปรารถนาที่อยากจะพ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้น นะฮะแต่ว่าหลายคนก็ กำลังสับสนไม่รู้ว่าที่ตัวเองสร้างบารมีทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าจะถูกทางไหมจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ไหม บางคนบอกว่าฉันไม่อยากจะเกิดเลยพระคุณเจ้า อันนั้นมันก็พูดได้อะแต่มันเลือกไม่ได้ โยมต้องลงมือทำ ถ้ามันเลือกได้เหมือนสินค้ามันก็ดีอะโยม อาตมาก็จะเลือกคนแรกเลยเหมือนกัน แต่นี่มันเลือกไม่ได้ จะต้องลงมือทำ นะฮะก็คือการลงมือทำก็คือการสร้างกรรมกรรมนี้ก็คือต้องเป็นกรรมดีเท่านั้นด้วย นะฮะถ้าเรามีกรรมดีตรงนี้เราจึงจะเป็นเหตุที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ ก็เลยอยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า องค์พระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านตั้งปรารถนาว่า จะฉุดช่วยเหลือผู้คนตามเสียงเรียกร้อง จึงได้นามว่าอวโลติเกสวรยโพธิสัตวะ ก็คืออวโลติเกสวนกวนอิม ซึ่งไปตรงกับคำในภาษาจีนว่ากวงซีอิมผอศัก หลายคนนะฮะที่เคารพนับถือในองค์พระแม่กวนอิมแต่ก็ไม่รู้ว่าพระแม่กวนอิมเนี่ยท่านเน้นเรื่องอะไร วันนี้จะเฉลยให้สั้นๆว่าเน้นเรื่องเมตตาแล้วก็กรุณา แล้วก็ไม่ใช่เมตตากรุณาธรรมดานะฮะเป็นมหาเมตตามหากรุณา องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมีมหาปณิธานที่จะฉุดช่วยเหลือผู้คนคนรื้อสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากสังสารวัฏเข้าสู่กระแสธรรมของพระพุทธองค์ นะฮะตามมหาปณิธานที่อยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรแล้วก็ในชาวจีนเรารู้จักกันในนามสูตรดอกบัวนะหวบเหนื่อยหวบในหัวเก่งเนี่ยนะฮะหรือที่เราเรียกว่าผัวหมึงปิ้งเนี่ย ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรนั้น ถ้าได้ความสำคัญคือว่าผู้ใดก็ตามปรารถนาที่จะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือองค์พระโพธิสัตว์เจ้าผู้ที่คอยฟังเสียงเรียกร้องของชาวโลกนามว่าอวโลติเกศวร นั้นจะต้องหมั่นในการภาวนาถึงพระนามของพระองค์ อมมณีปเมหงอมมณีปเมหงอมมณีปเมหง นะฮะหรือที่เรา รู้จักกันในนามการสื่อจิตด้วยจิตถึงจิตที่บริสุทธิ์คือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วเราก็จะได้มีคนฉุดช่วยเหลือให้เราได้พ้นทุกข์ เราอยากจะเจอทางออกในชีวิตไม่ใช่หรือวันนี้เจอแล้วท่านอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไป แบบสูญเสียเสียเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ในวันนี้ก็อยากจะบอกกล่าวท่านว่า อวโลติเกศวรคือผู้ที่มีจิตปรารถนาที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ตามเสียงเรียกร้อง คนใดที่ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์หรือท่านที่ชมอยู่ขณะนี้มีปัญหาและอุปสรรคอยู่ อย่าลืมนะฮะพึ่งพาบารมีขององค์พระโพธิสัตว์เจ้า เพื่อที่จะเข้าสู่กระแสธรรมของพระพุทธองค์ นั่นก็คือพระนิพพาน ตามบาทพระศาสดาก็ขอให้ทุกท่าน ได้น้อมจิตถึงพระองค์อมมณีปเมหงนำมอไต่ชื่อไต่ปุยกิ้วโขกิ้วหลังกวงไตเหล่งกับกวงซีอิมผอสักอมีทอฟอ
Om Mani Padme Hum, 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 Om.